อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาได้เด้อโดย <laughs> อ่ะกลับสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์เนาะ ทางแม่น้องเชอว่าอาจารย์เพิ่นพาออกลูกหลานออกมานอกพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังมาฮอด จากอยู่ไสเด้ใช่ไสเด้ใสสบายดีกัน ฮัลโหลโอ้ย
สบายดี
เดี๋ยวสบายดีนะลูก
เป็นวันครอบครัวมันนี่วันเด็ก
ไอ้ต้า น้องเชอ
พักก่อนลูก
สบายดีนะลูก
แครอทเพีย
มาสบายดีป้าลูกก่อน
สบายดีนะลูก
ไอ้ต้ามาสบายดีก่อนลูก
ที่หมาตาดู
เพิ่นบ่ได้ให้ขี่ได้สบายดีก่อน
สวัสดี
เลย
ที่หมาตาดูตอน
เพิ่นบ่ให้ขี่ได้ลูกมาดิพี่ได้มาเบิ่งนกใหญ่ก่อนไปไปเบิ่งนกใหญ่
มานั่งอยู่
ความ เอ้ยครีมกับมาพี่น้องเอ้ยเอ้ยซิมมี่โดย แม่เพิ่นบ่ได้มาเนาะ ไปไปแม่ขี่รถเลยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ไปเลย ขึ้นได้ไหม
ไปเด้อไปดังเลยเด้อ
มันคือไอตัวตัว
ไปแล้วไป มา เบิ่งนกใหญ่บ่นกกระจอกเทศบ่ มารูดเพิ่นมาให้ขี่ได้หิมะหิมะพุ่นน่ะ อ่าเต้า พี่น้องเอ้ยเนาะพาลูกพาหลานออกมาเที่ยวพุ่นเนาะมาเบิ่งนกกระจอกเทศใหญ่นี่ระวังมันตอดเด้อลูกเด้อ ระวังมันชับได้วะเด้อ นกคอยาว ย่านนานๆทีสิได้พาลูกพาเต้ามาลินพี่น้องเอ้ย เห็นป่ะคอยาวแท้นี่ <laughs> ไอ้ตาว่าคอยาวแท้นี่
เออนี่นี่นี่
อ่าเห็นป่ะเห็นป่ะคอยาวน่ะไปชัดไวเตอร์ไม่ได้แม่ได้น่ะ
แม่นเจ้าเสียบกล้วยไหน
โอ้ย เอามากล้วยให้นี่ดอก
เสียบกล้วยเพื่อนเอา
อ๋อนกกระจอกเทศคอยาวพี่น้องเอ้ย
เสียบกล้วยลูก
เด้ยไปนั่งตั้งไว้ ใช่
โอ้ยตื่นเต้นแฮะ
ดิงตื่นเต้น
เออมาเสียบกล้วย
ไปแม่ลูกไปให้อาหารน่ะให้นกน่ะให้ไอเตอร์ให้
เชลินมาเด้อ คิมคิม
อ่า เอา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 มันมาเถิงไงลูกเออโอ้ยนุ่งยังไงตานี่ขี่ก็ได้ได้นี่ ลงแม่ลงเกิดไม่ให้ไอ้ตาย่าน
อุ้ยน่ารักอ่ะคิมมาลองมึงบ่ ดีวะ
เอาเอาเอา ระวังมันชาบัวเด้อ
เจ้าหัวแตกเลยเป็นอาหาร
เอ้ยตามามา
อ่ะลูกอ่ะแม่น้ำเวดันนะป้อน
เห็นไหม
บ่ย่างก็ย่างเอา
ย่านเลย
ไปอยู่เอา
ยืนไม่ให้มันเลยลูกมันไม่ได้เข้ามาได้เลย
จ้า
ทางลุ่มก็ได้ยืนขึ้นไป
นี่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 ไหมนี่ไหม มันเข่ามาบ่ได้
เอาเอาย่านไอ้ตาย่านเลย เอ๊บเอ๊บเอาเอาเออ เอาย่านกับบดินลูกบดินมาให้มันกิน
ไปที่มาตาดูตอนเนาะ
ไปคือมันรู้ใจล่ะ
ใช่หมอตรุน
ดูดี
ไปด้วย
จะตายอยู่เบิ่ง
ไปเบิ่งกระต่ายพุ่นน่ะพุ่นอ๋อ
เอ้
เบิดแล้ว
ไปเกลือกระต่ายปะนี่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 
ไอเตอร์เก็บก่อนไอเตอร์ อ่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย <laughs> แชวอยู่นกชีซับตาอะไรพวก อ่าไม่ไว้เพิ่นก่อน อ้าว <laughs>
จอย
ไปกี่ช็อตนะวันนี้
เอ้า
พอจันคิดแน่
ผ่านคำนางภูวงภูระอำพิลาข้างบริสุทธิ์คำมาเรื่อยฮะ
คือได้อีกสิ
ใช่นะ
เออ
ฮานไปแล้วไปน้ำพ่อว่านะไปกันเด้อ
ไปกันเด้อ
เอ้ย
ไปคิมครับ
ขับไปแล้วข่อยสิไปไป
ครับได้อยู่บิดไปที่รถไฟฟ้าเลยนะตีนเหยียบ
ไปมันดัง
ทีมกันไปน้ำเด้อ
โดยอ้าวเฮียบ่ดอก
พาเล็กน้อยมาปล่อยไก่
<laughs> มาเที่ยวบ่อ้าวอ้าวไก่ตอดได้ฮะโด ไก่ตอกได้เนาะ
แล้วบอกว่าให้ให้อย่าง
ไปยังเนาะเฮามาเลยมาค่อยสิ
บ่ เรื่องแน่นกนะ
ไปสิครับนะเอ้ามึงเนี่ยไก่ย่านกินเชียวไก่ลายแท้นี่ไก่ป้าบ่นี่คือเตี้ย
ไอ้กี้ไอ้กี้นะครับอะไรอยู่ ไก่ป่าแล้วบอกมากินป่า
เนาะ
นะ ไอ้ตาใช่หนัง
จะไก่หยังไก่ตอกได้โด โอ้ยพี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะนกเป็นไง
นี่ใจ
จอกเทศบ่นี่
มันเทศ
อ้าตีนกับพุ่นน่ะไอ้ตาตีนนะ
เออได้เหรอ
นะโมตัสสะนะโม
ไก่เริ่มชับตาได้
สองมาตัวห้าตัว
ไปไอ้กิม
มันบินออกไปได้เลยนะ
ไปไป
ไปกันไหน
บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ไปขับได้บ่ คือกันกับรถไฟฟ้าได้บ่ ยืน
มันมีระวังถอยหลังอยู่ได้กี่นี่ถอยหลังบ่กี่นี่ระวังเอาเหยียบดูเหยียบไง บิดบิด
ชนหน้าจันเด้อ
เออไปไหม
เราไปเลย
ไปไหม
ไป
<laughs> ห่วยไหมนี่ ไปคอยเด้อ <laughs> เด้อ <laughs> ความเมารถแม่นเพิ่น เนาะบัดลงมาได้ก็ตื่นเต้นแม่นเพิ่น ไปไปจ้ะ
ไป
ไปรอเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว้านกก็บ่ใหญ่เนาะ โอ้ ลูกมันบ่อันนี้ อันนี้สงสัยสิเป็นลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยังน้อยอยู่เนาะ อืม เพิ่นมีรถให้เช่าอีก อ๋อลูกเลยเนาะ
ไปกันได้นะ
นี่สิเป็นลูกมันพี่น้องเลย ยังตัวน้อยอยู่นี่ เออเพิ่นให้อาหารแบบนี้โอ้ซับปกหรือแพงได้ตื่นเลยเนาะ ลูกมันได้เนาะ
โรงเรียนถูกจะเราอืออยู่
ลายครับลุงไปไป อืม โอ้นกคงนกเขา อ่าแกะก็มี ไก่ป่าได้เนาะ อืม อ๋อมาชวนชัดบ่นี่ นุ่งยุ่งบ่นี่ไอ้ตะ มันครบมือเลยดุ มันขี่กระต่ายบ่ ระวังครบมือเด้อ ไอ้ตามีแต่ย่านบ่นี่
มาชีหมักแม่น้อยอยากที่นะนี่
เออขี่เด้อนั่งลง
แม่น้าตู่เนี่ยเด้อ
โดยคะแนนบ่บิดด้วย ฮันมาบอกในตามันยังนี่ ตาคือเราเห็นโทรศัพท์อะตา นี่นะ แกะไอ้ตาคือเราเห็นโทรศัพท์มันได้น่ะ แกะ
แกะ เป็นไงเตอร์
อุ้ย
คักบ่
<laughs> สบายดีนะลูก
ที่นี่ยังเมารถอ้วกเต็มถุงอยู่พี่น้องเลย
สบายดีเอ้ยรัดแน่
นี่แม่
สบายดีลูก
นี่แม่
เมารถไหม <laughs> ความเมารถไหมเอา
ไปที่หมากจะดูตัวเนาะ
เมาเมาอันยังอ้วกใส่ถุงยางน้องเชอว่าคือแกงหน่อไม้แท้
ไปเถอะ ให้หนูกระจอกมากัดเด้อ เด้อ หมากัดเด้อ
ไอ้เตอร์กินยังมา น้องเชอว่าแกงหน่อไม้
มาบอกแน่
เบ๊
แม่บ่นี่
แกะ
ไอ้ตาว่าแม่แกะได้
แกะเหรอ
ได้ชนได้นี่ อ้าวแกะพี่น้องไง แม่บะตะ แม่นว่าแม่นะ มาเสือสัตว์พี่น้องไงเนาะอืม มาฟาร์ม ฟาร์มไก่ฟาร์มนกกระจอกเทศเนาะ เลย
พ่อน่าไปที่หมากจะดูแน่
บ่ได้จะขี้นั่นนะลูกเพิ่นยังบ่ให้ขี้เลยไป
มา
ห่านไปเบิ่งมาวันนี้ขึ้นขึ้นขึ้น มาเด้อ ถ่ายอยู่เด้อ
เอาเจ้าเอาขาหน้าหางอีกก็ได้
อ้ากระต่ายไปได้เตอร์มีความสุขบ่
มีคนชุกช่ำแม่ให้ให้อยากเลี้ยงลูกแก้วอ่ะ
มาพี่ดู ขึ้นมามากระต่าย
ทำมีความสุข
เลย
มีความสุขที่สุดเลย
นั่งทางหลังพุ่นนะลูกมันชนกันบ่ได้
หน้ามาน้ำ
วางตกเด้อแม่เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเมารถเนาะ แต่แม่น้องเตอร์นี่ป้าดูบ่ได้ดอกต้องพาลูกมาเพิ่นพามาแล้วกันเนาะนานๆที่สิได้ออกมาพาลูกออกมาข้างนอกเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย เมารถอยู่หักจำเป็นต้องพาได้มาเนาะเพิ่นพาออกมาแล้วก็นานๆที่เพื่อว่าจันเพิ่นสิมีเวลาพาออกมาเทื่อนึง
ไปเด้อไอ้มือไปป้ากัน
โอ้ ไปเด้อข่อยสิย่างกำลังไป ไอ้ตามีแต่ย่านพี่น้องเอ้ยเห็นหยังก็ย่านคนน่ะก็ตายกะ อ้าไก่เตี้ยเนาะสงสัยสิเป็นไก่ ป่า พี่น้องเอ้ย โอ้หาเห็ดเด้อหาเห็ดปวกเด้อ เจ้าสิมีเห็ดแท้นี่เนาะ ไปเด้อ ขี่รถไปเด้อ ใช่นะใช่มานะ เบิดแล้วบ่
เด้อมานี่นะทำบต้าแล้วยืนเด้อ อยากนั่งแน่เออยังไม่ได้นั่ง
ไปเด้อ บ่ได้เพิ่นตัดเอาใบไม้ให้มันกินอ้ามาบ่นี่ มา มาแดง เอาอย่าขึ้น
โอ้ตาตามันเสียเลย
น้องสวัสดีเนาะ
เลย
อาที่น้ำน้อง
บ๊ายบาย
ถ่าแน่บอกหน้าจานถ่าแน่อย่าขี่น้ำ ไปเลย
เข้าไปทาง
โอ้ย
เจ๊สองคน
<laughs> โอ้ มาพี่น้องเลย เอ้ยเนาะ ไอ้ตาเราบ่อยากดงเนี่ยมันจะย่านคอยเด้อคอยเด้อ ใครแน่เนาะทอบรรยากาศมันบ่ได้ อันแดดพี่น้องเลยเนาะฝนตกอยู่โดย <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่มื้อเช้านี่ก็ฝนตกลงมาพี่น้องเลย ฟ้า พอพอเธอพอเที่ยวอยู่เพราะว่ามันบ่ได้แดดเนาะ ถ้าแดดนี่ก็บ่เป็นตาเที่ยวได้พี่น้องเลย <laughs> คอยเด้อคอยเด้อไปทางไหนบัดนี้ ปลามีอาหารปลาพร้อมได้ยังบ่ได้เบิด คุณพี่น้องเพิ่นกะ อ่าเตอ <laughs> แมงเตอร์ได้ย่างก็เป็นของเชอ ทางไหนบัดนี้ไปหาอาหารปลาบ่ ไปหาอาหารปลาก่อนพี่น้องเอ้ย วางตกน้ำเด้อเฮ้ย หาเห็ดได้เนาะ มาหาป่าอันไหน หาเห็ดปวกแล้วนี่เขาสิมีเห็ดทำอยู่ป่านี่พี่น้องเอ้ย ฮอดเด้อสวรรค์ ฟาร์มเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย นี่ สวรรค์ฟาร์ม ฟาร์มสัตว์ ฟาร์มนกกระจอกเทศไก่ ปลาเนาะกระตงกระต่าย หมามีระวังได้เด้อ ปลามีบ่
ไอ้เด้อระวังเด้อมึงเด้อตกเด้อ
ตกได้ลูก ระวังตกเด้อ เกลือปลามีบ่ ไอ้เตอร์ตกได้ลูก ระวังตกเด้อ ปลาฉวบได้เตอ
ไม่ตกปลาแล้วอ่ะ
เอาลีน่าสวดป่ะ เอาไว้เตอร์
ฮักเอาหน่อไม้เมื่อแกง ลองเด้อ
หักง่ายดอกติ
ไปทางนั้นเหรอจ๊ะ
ไปไปปัดเตอร์เดี๋ยวไม่รัดลองมือกัน
ตกเลยลูก
ไอ้ฟิล์มลอง
ขัวหักได้ค่ะ
อ้าวเข้ากับไปได้แล้วล่ะ อย่าเพิ่งหละเดี๋ยว
ระวังระวัง คอยคอยลูกบัดมอรถแม่นาว
อย่าไปพร้อมกันอย่าเพิ่งไป
หมุนได้
พ่อพ่อมาป้าหัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่ามันหักอย่ามันหักลูก ตกขัวเด้
มาไปเฮ็ดอะไรนะ
มาจับขี่รถ
ไปที่
คอยคอยไอ้เตอร์
ไอ้ตัวครับ
ไอ้ต้าจะไปได้บ่ลูก
อุ้ยมีปลาสีทอง เฮ้ยมันว่ายไป
ไป
ไปจ้าตัว
คอยเด้อ
ไปบ่
ไปใช้
มาพี่ว่าบ่
เอาไปบ่ได้หั่นน่ะ คอยคอย
คิม มาคิมถือมาเดี๋ยวดิ อ๋อมันยากกว่าเขาจังถือได้ปะ
<laughs> หัวมึงดูหามีปลาบ่คือจะม้อยอยู่ โอเค
จับสาว
จับนี่จับนี่ เออ
เด้อ
จับในจิ้มจับเสือในจิ้ม
หยุดค่อยๆดิ
ช่องสิฮักแค่
ค่อยลงไปมาทัน พี่น้อง
ค่อยๆ
เสือหน้ามาเลยนี่เนาะ
จุ่มลงนี่ได้นี่
ตามต่อเกลือน้ำมอเตอร์เด้อ
ใช้เอา มีปลาบ่เกลือเนาะค่ะ
เกลือน้ำกัดเตอร์เกลืออยู่หัน
ไป
ไปที่ทางเกลือ
ให้น้องเกลือมาพี่ลูก
เกลือพี่เอานะ
ตกเด้อตกเด้อ ใช่
แม่ปลาอะไรฮะ
อ้าแย่บ่มีนะ ห้อยไปพูดห้อยไปไกลๆเติบนี่ เออ อ๋อ
ปลางามแม่เขาอยากจะเอามาเรียกสักตัวหนึ่งอ่ะ
จับเอาละ
อ่ะแซ่บป่ะแซ่บป่ะ
โอ้ บ่ได้ไอ้เตอร์ว่าพี่ได้ อืม
เออฮ่าฮ่าฮ่าสีแดง
โอ้ไอ้ต้าระวังตกแล้วลูกอ้าผู้ทางนั้นกะ แช่อยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บป่ะจ้า
เกี่ยวบ่มีเนาะคือชะมอยชะมีอยู่มาทิมอาหารน้องเนาะ เนาะ อาหารโยนน้องเนาะแช่แช่มาไอ้เตอร์ มาห้อยพี่ได้ลูก
บุ้มโลก
โอ้ พี่ สีทองหลายแท้นี่สีเหลืองนี่ จับเอามือต้มไปไอ้ตา
ปากแม่แหละนี่
โอ้ยมาให้อาหารอยู่กับมือต้มเลย โอ้ยตา ตั้งหมูนะลูกข่อยนี่
ได้เสือแล้วลูก
ไปล้างมือใส่
เดี๋ยวไปล้างมือไปล้างแล้วจุ่มลงนะระวังนะ
วางปลาฉวบมือได้ด้วย
เอาไปหัวมาแล้วมันมือมาแล้ว
ฮะ
ดื้อเลยนะ
กินเบิดได้กับชะม้อยแจ๊ดบัดนี้ ไปเลย
บ่ที่
ไอ้ตาตกเลยตา บ่ได้
เออ
ปลาบ่ได้หันย่านกินเลยปองเดียวนึงวะ ได้จะกินไหมจ้ะได้จะกินไหมบอกปลาไหม มันมีโอกาสจะมาปล่อยให้มาอันเกลือไหมเด้อจ้ะ
อากาศดีเนาะบัดนั้นมันเป็นป่า
อืม
ป่าเลยนะ
เข้าไปหาเฮ็ดบ่
ถ้าว่าประเทศกันคักนี่คือสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวคักเลยเนาะแต่ว่า
ฮะ
น่าสิ
เดี๋ยวพาไปลูก
ไป
นายตาตกน้ำเลยลูก
อุ้มมาแม่
ขับมารถน่ะ
เฮ้ยเปิดว่าเปิดสิครับเป็น
เออเขาอยากลองขับ
งามไหม
บังคับกระยาเตอร์เราเดียว
โอ้ยช่างไอเตอร์
บังคับกระยาไปกินบอกบังคับกระยาให้เราขับเถอะ
เฮ้ยใช้ไปทางไหนบัดนี้เบิดได้บ่
พูดรถเฮา
คอยลูกเด้อ หมดแล้วหมดอาหารมันแล้ว ขี่น้ำหน้าจานบ่โดน อ้าวระวังตกเด้อ ขึ้นมา ไปทางไหนบัดนี้เบิดได้บ่ พุ่นได้ขี่เข้าไปพุ่นได้ขี่เข้าป่าหาเฮ็ดพุ่นได้ไป
ไปพวกคนห้อง
<laughs> เพื่อเพิ่นสิได้มาบ่เพื่อเพิ่นสิได้พ่อเนาะห้องสิเสียพี่น้องเอ้ย เสียงกันสนั่นหวั่นไหวแน่
เอาที่น้ำจิ้มก็ได้ไป
<laughs> ป้าเดียวครบเลยติ ไปขี่กลับขึ้นไปบัดนี้ บ่ขี่บ่น่ะ มีบ่ หาเฮ็ดเลย หาเฮ็ดเลยบ่
เมื่อกระยา
ให้มันพอได้เสียค่าอันนั่นเด้ค่าปี้เพิ่นเด้
เพื่ออีก
ค่าปี้เข้ามา
คนละยี่สิบบาทพี่น้องเลย รถนี่รถนี่ประมาณห้าสิบบาท
เยี่ยม เยี่ยม
ทางคนทางรถบ่
คนน่ะคนหนึ่งเป็นคนน่ะคนละสิบพัน
เออ คนละสิบพันกีบ รถต่างหาก ว่าเท่านี้บ่บัดนี้
บ่เพิ่นมีอยู่แผนที่เพิ่นบอกอย่าบ่ถ่ายเอากินนี่
เออ นายพุ่นก็มีจักเนาะ
มีอยู่
พุ่นคือเห็นเพิ่นขี่รถเข้าไปทางในพุ่น
เออเพิ่นขี่เข้าไป
เฮาหอมรถไป
ไปทางต่อ
โอ้โตโอ้
ผู้ใหญ่หนึ่งผู้
หางโตตัวโชดอยู่
ขึ้นไปโลดนี่ไล่โลดนี่
เนาะหางโตไงนึงพี่น้องเอ้ย
ตัวอ้วนขึ้นมามันยักเนาะ
ไปขึ้นชอดมาทางนี้บัดนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย
นี่แม่
สิไปใช้นี่คิม จักไปใช้แล้ว จักแล้วไปป้าเด็กน้อยไว้เดี๋ยวลงป้าหาเด็กน้อยมาโพด สต็อป มันในลูกเจ้าน่ะมีแต่เบ้า มีแต่ว่าอ่อนให้ป้าฟังหมู่ฮู้เรื่องน่ะน้องเชอนี่ สต็อปสต็อปฮัลโหลว่ะเจ้ามันยัง
สต็อปก็เป็นได้นี่แหละ
<laughs> สต็อปยังเออพอจะไปขี่น้ำพอเพิ่น พ่อจะให้หมูสต็อป <laughs> เฮ้ย
ไปผมเทพเด้อ
Let's go นี่บอกอาจารย์
ไปแล้วไปแล้ว
Let's go
ไปเลย
ว่า Let's go.
ไป
<laughs>
เราเรียกผมวิ่ง
เนี่ยพัตเตอร์
เลย ใช่บอนเพิ่นนะแผนที่เพิ่นนะ แผนที่สวรรค์ฟาร์มรีสอร์ทบ่อน
บอนจอดรถแล้วบอนเฮาอยู่เลย
ไว้เนาะ
บอนอาหาร
ดี
บ่ตัวนี้บ่ละเอียดซ้ำตัวนั้นอันนี้เบิ่งบ่คักตัวนั้นมีคักอยู่ตัว
ใช่เพิ่นคือมีมีแบบว่าต้นคริสต์มาสมันคือบ่เห็น
ข้างหน้า ไม่ใช้
นี่เด้อ
ใช้ต้นคริสต์มาส
มันมีเด้อ อ้าวเพิ่นเขียนนำนี่แล้วแม่นบ่
ใช้
สวนดอกไม้น่ะ
อ๋อสวนดอกไม้ต้นคริสต์มาสนั่นนะวันวะทางเฮามาหั่น
เออทางนั้นบ่
อืมอันสวนดอกไม้ที่นี่เด้ เนี่ยเพิ่นกำลังปรับปรุง
เออเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ เพิ่นกำลังสร้างพี่น้องเอ้ยปรับปรุงอยู่ยังบ่ได้หลายปานใดเนาะ โอ้ เพิ่นยังเฮ็ดก็ยังบ่ได้ อุดมสมบูรณ์ยังบ่แล้วปานใดหั้นนะก็เลยแบบว่ามี อ่าสิ่งของหรือว่า สัตว์สาว่าสิ่งก็ยังบ่ได้เพิ่นยังบ่ได้เอามาหลายเนาะแบบว่าเอามาให้นะเอามากระบกก็ได้เมื่อพานี่นะ มากระบก
บ่ได้ไปเบิ่งนกกระจอกนั่นนะปะ
เมื่อพุ่นบ่
นี่ป่ะ เฮ็ดหยังระบบน้ำใจ
อ่างปลาครับ
อ๋อ เฮ็ดทางข้าวนี่อ้าวต้นไม้ต้นตอกมันหล่นลงมาเนาะ
อืม
เรื่องลงมากระไสเลยนะ
ใส่เก่าบ่
มันก็เห็นอยู่บาง
แสดงว่าระบบน้ำใสเนาะ
มันบ่เน่าบ่ว่า
บ่บ่นั่น
อืม เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ระบบใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม ยังปรับปรุงอยู่
เนาะคักอีหลีนี่
อืม
เลิกเติบได้นี่เนาะ
นัดหนึ่ง
อืม
ดูนั่งกระเทิงมันตกไหลลง
โดยโดยโดย และไปขึ้นบอนบอนสู่อาหารเพิ่นพุ่นแหละเนาะ
เออ
ทางใดทางทางน้ำตกเพิ่น ไปไปเบิ่งทางน้ำตก
ไป มีน้ำตกอีกไปฉันเดาะขึ้นมาเบิ่งพี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันลูกมันเมื่อพุ่นแหละ
ลูกไปก่อนแหละติ
ขึ้นไปขึ้นรถแหละ
แม่ให้อยากเบิ่งก็ลูกอีก
เลย
ทางนี้ว่าคือเสียงปากเชี่ยวอยู่
โอ้ยยายเพิ่นไปกินข้าวไปจ้ะบ่ อืมชอบไปชอบมาเห็นเฮ็ด
เฮ้ย อืม
โอ
กำลังเฮ็ดอ้ยู่กำลังสร้างอยู่ยังบ่แล้ว
พูด รถลูกเต้าเขาเนี่ยเซลๆอยู่ทั้งนั้น
มีน้ำตกน้ำตกอีกพี่น้องเอ้ยแต่ยังสร้างยังบ่แล้วอยู่เนาะ
เสียงรถนะ เออ
ใช่ พูดทางนั้นกะจักยัง ผมต้นไม้เย็นเนาะอืม
และเอา
<laughs> เถื่อหนามาอีกน้องเชื่อว่าอ้าตาวพี่นะ
ผู้ เพิ่นที่อ้อมไปภูเนี่ยเพิ่นมีไปสิ
เฮาเราบ่ได้ไปเดาะเบิ่งเนาะบ่ได้เดาะเบิ่งทั่วย่านมันเป็นป่า
ที่ไปผู้เดียวยากนะข่อย ย่านงอป่าคุบเข้าป่า <laughs> มีให้จ้อย
<laughs> เสียเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลบายโด
เนี่ยทางอ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำตกอยู่
มีน้ำตกน้ำเต็ก พอแล้วบ่เมื่อยแล้วบ่นี่
เมื่อยแล้วนี่เฮาได้เมื่อยหมู่ขี่รถ เฮาได้ย่าง
<laughs> เฮาย่างติ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ
ว่าว่าเป็นคนขับเองย่านนี่ลูก ผู้จุดอาหารเพิ่นคอยนั่งเมื่อนั้นน่ะ
นี่ได้
นั่งกินข้าวผัดน้ำกับแล้ว
บ่งบ่
บ่งได้โดนลงมาหา
โอ้นี่ว่าจะบ่ล่ะ
เนี่ยอืม
อ๋อแต่ช่วงนั้นบ่งหลายเนาะ
อยู่ในผู้ได้เพิ่นเข้าไปได้เลย
มันช่วงบ่งหลายได้ช่วงน่ะ
อืม เพิ่นดาวตกมันนั่นประตูเยอะไปเตอะไปตัวใหญ่เริ่มคนนะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย แม่นช่วงเขาป่าช่วงนั้นก็บ่งหลายหลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ใครแน่ได้มันเป็น อ่าแมงกระเบื้อแรกๆไปได้เนาะใครแน่โอเคแน่ได้บ่งกะ
ว่าบดหน่อยเนาะ
อ่าเนาะก็พาพี่พาน้องเลาะชมเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ นานพาลูกพาเต้าได้ออกมาข้างนอกเปิดหูเปิดตา <laughs> รอดล้มรอดตายไปเพื่อจะได้มาเห็นกับพี่น้องเอ้ย มารถมาล่าง แต่ก็ให้ดีได้ลูกอย่างมาเนาะเพื่ออันทางว่าจัดเพิ่นก็เพื่อเพิ่นมีเวลาพาออกมา ในแมนเพื่อเพิ่นสิว่างก็ หาโอกาสยากพี่น้องเอ้ยก็เลยพาลูกพาเต้าออกมา เบิ่งอ้าวหมากยังหมากตาวบ่ หมากตาวพี่น้องเอ้ย
ข้างหมูแดงตายค่ะนี่
อืมดอกกล้วยไม้งามแท้ โอ้
แม่เพิ่นก็สำรองบ่อนจอดรถจอดล่างไว้หลายนะ
เออเพิ่นก็ยังเสียต่อไปกว้างอยู่เนาะเพราะว่าพื้นที่เพิ่นก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งทรงนี่เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้ อ่าเรียบร้อยปานใดเนาะก็มีแบบ กำลังเฮ็ดอยู่น้ำตกน้ำตกแบบ ระบบน้ำทรงน้ำใสเพิ่นเฮ็ดแบบมาไว้ปลา ไว้หยังพี่น้องเอ้ยโดย เอาเอามาเด้อธงนั่นนั่นเพิ่นให้เฮาได้ได้นะ
ได้หาทำไมวะ
ไว้ใช้หรือไม่
อ้าวอย่าลืมเด้อ
โดย
ไม่นี่ระวังฟิวแล้ว
ไปซะพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนทางแม่น้องเชอร์ก็ไปส่ง ของเพิ่น ครับทางอาจารย์ก็ไปส่งรถส่งล่างเพิ่นเนาะโอ้ แบบให้ลูกให้เต้ามีความสุขพี่น้องเอ้ยเพื่อ สิได้ออกมาคือว่าเลยเนาะ นานที ไปสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ ทางแม่น้องเชอเพิ่น อาจารย์เพิ่นพามาเที่ยวเนาะพาลูกพาหลานออกมาเลาะเปิดหูเปิดตาอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจลูกหลานก็เสียงสนั่นอยู่โดย ก็ขอขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ จากเพิ่นจะพาไปทางไหนต่ออีกได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ไอเตอร์ก็เมารถอ้วกแตกอ้วกแตนพวกมันก็โดย ไปโดดไปโดด ไปซะไปแล้วสบายดีเด้อบัดสุขุสุคนเนาะพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยว่าสิไปทางไหนต่อนั่นกะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มกันอีกรอบหนึงเนาะสบายดีบัดสุขุสุคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเตอร์คือเก่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยออกมาข้างนอกมื้อนี้เนาะเพื่อสิได้ออกมาก็คือว่าแหละไปสำหรับคลิปนี้ไปได้สบายดีว่าหลายยายห้างเนาะว่าหลายว่ามันสิเยอะสิยาวพี่น้องเอ้ย สบายดีบัดสุขุสุคน